ผมก็จะมาแนะนำสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นด้ามขวานยาว ตัวนี้เป็นไซส์ความยาว เก้าสิบ เซนนะครับ เก้าสิบ เซน เหมาะสำหรับใส่หัวขวานดับเพลิง หัวขวาน สาม ปอนด์ สี่ ปอนด์ ใช้ในงานหนักๆนะครับ ทำจากไม้เขล็งไทยหรือไม้เค็ง นี่ครับ ตัวนี้สันหนา หนึ่ง นิ้ว หน้ากว้าง หกจุดห้า เซน ทางร้านทำการขัดแต่งโค้งมนเรียบร้อย ลูกค้ารับไปก็สามารถไปแต่งหัวก่อนนะครับ ก่อนใส่เข้าเล่มอีกทีนึง โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับประมาณไหน นี่ครับ ด้ามจับพอดีมือกระชับมือ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นี่ครับ ไม้เขล็งไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อได้นะครับ ราคาด้ามละ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะสั่งผ่านหน้าเพจเราก็ได้นะครับ หรือ Facebook ก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ